ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง แบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมพว่า Brookhaven RP นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าได้จะมาจัดการประกวดแต่งชุดกี่เพ้าประจำวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ เย้ เนื่องจากว่ายังไม่ถึงวันตรุษจีนหรอกแต่ว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ แล้วก็วันตรุษจีนเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นพวกตามหงตามห้างเขาเริ่มประดับประดาไปด้วยพวกอ c เซสซอรี่เกี่ยวกับวันตรุษจีนทั้งหลายนั่นเองนะคะ ก็เลยอยากจะมาทำคอนเทนต์ตรุษจีนบ้างนะคะ ก็ FC นะคะที่จะมาร่วม ทำคลิปประกวดแต่งชุดกี่เพ้าในวันนี้นะคะสวยๆหรูๆเนี่ยมีน้องอันดานะมีนิดาอลินคนสวยนะคะ น้องอะตอมน้องออมบชีน้องพัชชานะคะ น้องนาวฟ้าหนูดีน้องฟอร์อีฟนะคะ น้องกระแต น้องคอปเตอร์นะคะ แล้วก็น้องซันนี่นั่นเองค่ะ พี่ริต้าเขียนชื่อโดดไปโดดมานะคะเอ้ยพูดชื่อโดดไปโดดมาเพราะว่าชื่อน้องทับซ้อนกันนั่นเองนะคะ ก็จะมาเห็นว่าอยู่ในแบบธีมสีแดงนะคะ สวยหรูแบบนี้ และอันนี้คืองานนะคะที่เราจะมาจัดการประกวดนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากดูสิ น้องมาตั้งโต๊ะตรงนี้ไว้นะคะ เป็นโต๊ะสำหรับทานข้าวแล้วก็นี่นะคะ มีโซนนั่งโชว์นะคะ นั่งดูนะคะ นี่ผู้ดูก็สามารถมานั่งดูการประกวดตรงนี้ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนของหลังเวทีนั่นเอง สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวแคทกันนะคะ ที่ IG พี่ริต้าค่ะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีว่าอัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ ก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ มี6สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้น วิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคีเขาเขียนชั้นได้เลยนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูการประกวดแต่งชุดกี่เพ้าประจำวันตรุษจีนในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้จะมาพับกบแห่พบกับการประกวดตรุษจีนกันนะคะ สวัสดีค่ะ เราอลินและในงานนี้เนี่ยคืองานประกวดแต่งชุดกี่เพ้าค่ะ อยากดูแล้วใช่ไหมคะงั้นมาเริ่มกันเลย โดยการประกวดครั้งนี้นะคะ จะแบ่งเป็น 8 หมายเลขนะคะ
ทำไมเสียงน้องน่ารักจังเสียงน้องที่แปลว่าเสียงพี่ริต้าพากลงไปเองนั่นแหละ
นางแบบแต่ละคนก็จะเดินออกมาโพสท่านิดๆหน่อยๆอยากดูแล้วใช่ไหมคะ
อยากดูแล้วค่ะอยากดูแล้วเฮ้เฮ้เฮ้
ไปดูกันเลย เบอร์ 1มาค่ะ
โอเคมาค่ะเบอร์หนึ่งมาเรามีพิธีกรสาวสวยนะคะ เป็นอารินกับอะตอม เบอร์หนึ่งมาแล้วค่ะนางฟ้าหนูดีนั่นเอง แล้วนี่ยิงใครเนี่ยงงมากยิงคนดูผู้ดูนะคะ
นี่ฮาว My name is นูดี วันนี้มาในธีมวันตรุษจีนค่ะ
นี่ กราดยิงอะไรตรงนี้แล้วเนี่ยโอ้ทำไมถึงเลือกแต่งตัวแบบนี้มาคะอธิบายการแต่งตัว สักเล็กน้อยค่ะช่วยอธิบายการแต่งตัวสักเล็กน้อยค่ะ
เพราะมันสวยค่ะ
พี่ต้าถามว่าทำไมถึงเลือกแต่งตัวแบบนี้มา
เพราะมันสวยค่ะ
Hello Rita, would you like some water? Yes please. มาเลยค่ะ some water ขอบคุณค่ะ เรามีสปอนเซอร์นะคะ เป็นน้อง for EP แขกรับเชิญนะคะ
เล็กน้อยแบบแท้จริงเลยค่ะคุณซันนี่ มันสวยและสวยมากเลยค่ะ ชุดมันดีและดีมาก
ๆ โอเคขอบคุณค่ะ มีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะ
เรียกหนูดีเป็นซันนี่
นั่นสิ นี่หนูดีนะไม่ใช่ซันนี่ ดูชุดน้องสิทุกคน อลังการเกินไปอ่ะ
ฝากโหวตเบอร์ 1ด้วยนะ
โอเคค่ะ ใครนะคะที่ชอบการแต่งตัวของนางฟ้าหนูดีนะคะ ก็ฝากโหวตให้น้องหนูดีนะคะ ใต้คอมเมนต์ด้วยนะพิมพ์ว่าโหวตให้น้องหนูดีนะคะ โอเค ไปคนต่อไป
โอเคค่ะ คนต่อไปเลย
มาแล้วค่ะออมชีนะคะนี่ค่ะหมายเลข2ตากล้องเหรอออมชีนะคะหมายเลข2
ชื่ออะไรเอ่ยคะ
นี่มีการสัมภาษณ์นิดน้อยด้วย
สวัสดีค่ะชื่อออมชีค่ะ วันนี้แต่งเป็นสาวจีน ในงานประกวดชุดธีมตรุษจีนค่ะ ช่วยอธิบายคอนเซปต์ในการแบ่งตัวครั้งนี้มาหน่อยค่ะ
แต่งตัวค่ะไม่ใช่แบ่งตัว นี่มาในธีม กี่เพ้านะคะ ตัวสูงมาเชียวนะคะ
แต่งตัวเป็นสาวจีนไงคะ ก็บอกอยู่ว่าสาวจีน
โอเค คอนเซปต์สาวจีนจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้อะตอมอึ้งนะคะอึ้งแต่ก็เราอึ้งกับคำตอบแล้วนะคะ
มีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะทำไมถึงแต่งตัวแนวนี้ล่ะคะ
อ้าวเตรียมกันก่อนไว้เนี่ยพิธีกรสองคน
ไม่ทราบว่าดิฉันต้องตอบคำถามใครก่อนดีคะพอใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วค่ะ ก็เลยจะต้องใส่แต่งตัวแบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะ คำตอบที่ดีมาก
มีอะไรอยากจะบอกไหมคะ ฝากเบอร์ 2ด้วยนะทุกคน
โอเคค่ะใครนะคะที่ชอบการแต่งตัวนะคะ สไตล์สาวจีนนะคะ ของน้องออมชีเนี่ยฝากโหวตให้น้องออมชีเบอร์ 2ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ เย้ ต่อไปคนที่ 3 มาเลยค่ะ คนที่ 3ดึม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 แทบจะลอยมานะคะดึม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 นิดานะคะนิดาเบอร์ 3 มาแล้วนิดา
ชื่ออะไรคะ
ท่ายากเยอะนะคะท่ายากเยอะ
สวัสดีค่ะนี่นิดาเองเบอร์ 3 นะ ช่วยอธิบายคอนเซปต์ในการแบ่งตัวครั้งนี้มาเลยค่ะ
แบ่งตัวอีกแล้วรู้เลยนะคะว่ากอบวาง
ที่นิดาแต่งมาในชุดนี้เพราะมันน่ารักดีค่ะเหมาะกับตรุษจีนอีกด้วย แล้วทำไมถึงแต่งแนวนี้คะ
นั่นสิทำไมถึงแต่งแนวนี้คะและนี้คือตากล้องจะสิงคุณนิดาแล้วเหรอคะงงมากตอนนี้ทุกคนบังนิดากันหมดแล้วค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะ ตอบไปแล้วหนอ
นิดานะคะบอกว่า
ฝากโหวตนิดาเบอร์ 3 กันเยอะๆนะคะ thank you ค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะใครชอบการแต่งตัวนะคะของน้องนิด้านิใจนะคะ ก็ช่วยโหวตให้น้องนิด้านะคะ เบอร์3ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ต่อไปมาค่ะ
ชื่ออะไรคะ
โอ้โหมาเป็นภาษาจีนเลยคนนี้
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อซันนี่มาในธีมกี่เผานั่นเอง
มาในธีมกี่เผานะคะซันนี่เบอร์4นะคะมาเป็นภาษาจีนซะด้วย ช่วยอธิบายคอนเซปต์ในวันนี้หน่อยค่ะ
คอนเซปต์คืออะไรเหรอคะ แบบแต่งตัวยังไงอะค่ะ แบบแนวการแต่งตัวอะไรอย่างนี้
<laughs> น้องถามคอนเซปต์คืออะไรจบเลย
แต่งตัวแนวเทศกาลวันตรุษจีนคือชุดกี่เผานั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ thank you โอเคเพิ่มคำว่า thank you มา
แล้วทำไมถึงแต่งแนวนี้คะ
ยังจะถามอีกเหรอ
<laughs> มีอะไรอยากบอกคนดูไหมคะ เดี๋ยวอะตอมอย่าพึ่ง
เดี๋ยวนะว่าพิธีกรสองคนนะคะควรคุยกันก่อนนะคะว่าจะถามอะไรบ้าง
ทำไมถึงแต่งแนวนี้คะ
นั่นสิ
ไม่รู้ค่ะหนูบอกไปหมดแล้วเดี๋ยวจะถามอะไรดูนักหนา
นี่มาแล้วนะคะฝากโหวตเบอร์3กันด้วยนะคะเรารักคนดูที่สุดเลยอ้าวไม่ตอบแล้วเหรอคะเอาแล้วทำไมถึงตอบเนี่ยแต่โอ้บอกไปแล้วนะคะน้องเขาบอกว่าบอกไปแล้วนะคะทำไมถึงแต่งแนวนี้บอกไปแล้วโอเคก็ไหนเอาไอรินบอกไหนไหนตอบไหนเอาไปว่าใครที่ชอบการแต่งตัวนะคะของน้องซันนี่นะคะก็ช่วยโหวตให้น้องซันนี่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะโอเคคนต่อไปอ้าวเก้าอี้หายมีคนออกชัวร์เก้าอี้หายโอ้โหหลังเวทีเคว้งเลยคนต่อไปค่ะคนต่อไปมาค่ะอันดาของเรา
อันดา AFK ใส่
คนต่อไปมาก่อนก็ได้ค่ะอันดานะคะ AFK ใส่เรานะหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ให้คนต่อไปมาก่อนเลยนั่งค่ะโอเคน้องสร้างเก้าอี้ไม้พี่ริต้านั่งเรียบร้อยเลย
ชื่ออรุยเอ่ย
อ่ะชื่ออะไรอุยเอ้ยชื่ออรุยเอ่ยชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะนี่เฮาชื่อนามินะคะ คนที่สวยที่สุดในงานนะคะ
โอ้โหสวยจริงๆเลยมีมังกรเต็มหัวเต็มหูไปหมดแล้วนะคะเนี่ย
อธิบายคอนเซ็ปต์ในการแต่งตัวครั้งนี้มาหน่อยค่ะ วันนี้แต่งธีมมั่วๆค่ะ ไปยังไงก็สวยค่ะ ชุดเรียบง่ายนะคะ จากร้านทุกอย่าง 20 ค่ะ ส่วน prop นี่ คือเจออะไรนะคะ ก็ใส่มาหมดเลยค่ะ เพราะว่าเวลาน้อยมากโหวไอ้นี่นะคะ ทุกคนฝากโหวตด้วยนะ ไม่งั้นงอน
บอกทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เหมือนน้องรีบไปเข้าห้องน้ำเลยนะคะ นามิไวมากจริงสงสัยตื่นเต้นจริงๆนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบการแต่งตัวของน้องนามินะคะอลังการขนาดนี้นะคะ ก็ฝากโหวตน้องนามินะคะ หมายเลข6ใต้คอมเมนต์ด้วยนะโอเคค่ะ มิติใหม่นะคะแห่งการตอบคำถามคือไม่ต้องรอให้ถามนะคะ ตอบคำตอบก่อนคำถามเลยคนต่อไปชื่ออะไรคะ
นี่เฮาชื่อกระแตเบอร์7นะคะ
อ่ะช่วยอธิบายคอนเซปต์นะคะ ในวันนี้หน่อยฮะว่าคอนเซปต์เป็นไงบ้าง <laughs> ความอลังการนี้นะคะ รู้สึกว่าพิธีกรไม่ใช่นะคะคุณตากล้องนี่จะแต่งตัวอลังการกว่าคนประกวดอีกนะคะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีรูไหนนะคะ ให้พวกเขาประกวดผ่านหน่อยเหรอ งงมาก อธิบายคอนเซปต์หน่อยฮะ
วันนี้มาในลุคสาวจีนแบบน่ารัก
นี่นะคะมาในลุคสาวจีนแบบน่ารัก น่ารักจริงๆนะคะ น่ารักเรียบง่ายมาก
มีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะ ฝากโหวตเบอร์7กันเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะ คนต่อไปมาได้เลยค่ะ ใครนะคะที่ชอบการแต่งตัวนะคะ เรียบง่ายน่ารักน่ารักแบบน้องกระแตนะคะ ฝากโหวตน้องกระแตใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ มาคนถัดไปค่ะเบอร์8นะคะน้องพัชชานั่นเอง
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
โอ้ มาเป็นภาษาจีนจัดไป นี่หาว我叫พัชชา number 8
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพัชชาหมายเลข8ค่ะ อธิบายคอนเซปต์การแต่งตัวในวันนี้มาหน่อยค่ะ
แต่นี่ใครบังเนี่ยมองไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้โหทั้งร่มทั้งอะไร ให้ดูตรงไหนเอ่ย โอ้โหไม่มีรูให้ดูแล้วนะคะเนี่ยดูการแต่งตัวใครเนี่ย ใครเนี่ย โอ้โห ใครเนี่ยคนนี้คือใครซันนี่นะซันนี่มาบังนะคะแย่มากแย่มาก
ซันนี่หลบหน่อยค่ะ
สันติไม่ใช่คำตอบนะคะ
วันนี้ดิฉันแต่งตัวนะคะด้วยชุดกี่เพ้าแล้วก็มีสีแดงค่ะ
ชุดกี่เพ้าไม่สีน้ำเงินแน่นอนสีแดงค่ะ
มีอะไรอยากบอกคนดูไหมคะ เป็นไงคะประกวดครั้งนี้ถ้ารักใครชอบใคร
เอ้ยอะไรเนี่ยเขียนอะไรไม่ได้อ่านไม่ออก โอ้ยน้องพัชชาที่หายไปนานๆนี่คือไปเข้า Google Translate ใช่ไหมเนี่ยสรุปมีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมฮะ
คลิปเร็วจังค่ะ
จริง วันนี้คลิปเราสั้นแล้วก็ไปเร็วมากเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไร อ้าวพัชชาไปแล้วเหรอ เอาเป็นว่าใครชอบการแต่งตัวของน้องพัชชานะคะโหวตให้เบอร์8น้องพัชชาด้วยนะคะใต้คอมเมนต์นะ มาคนสุดท้ายนะคะ หลุดนะคะอันดาหลุดนะ
นี่ห่าวสวัสดีค่ะ เราชื่ออันดา
นี่น่ารัก อันดาน่ารักนะคะ น้องแต่งตัวได้เหมือนตัวจริงเลยนะคะหมายถึงว่าหน้าตาจิ้มลิ้มของน้องเหมือนตัวจริงเลย ใครนะคะที่อยากรู้ว่าน้องอันดาคือใครนะคะ ไปดูที่ IG หรือ TikTok พี่ริต้าได้เลยจะมีพา FC มาบ้านอยู่ คอนเซปต์อะไรคะน้องอันดาสุดสวยคอนเซปต์อะไร
ในครั้งนี้นะคะ เราแต่งเป็นอาหมวยค่ะ
จริงอาหมวยจริงๆเลยนะคะ ขาวตาตีๆนะคะ แล้วก็ชุดกี่เผาน่ารักน่ารักนั่นเอง เราไม่เคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวันตรุษจีนเลยเนาะนี่น่าจะเป็นปีแรกนะคะที่ได้ทำ
มีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมคะ
<laughs> อย่าบอกนะจะหลุดอีกรอบอ่ะ
อยากจะบอกคนดูว่าฝากโหวตให้หมายเลขจุด
จุดๆด้วยนะคะทุกคนที่น่ารักฝากเอาเป็นว่าใครนะคะที่ชอบการแต่งตัวของน้องอันดานะคะ ฝากโหวตน้องอันดานะคะใต้คอมเมนต์ด้วยนะ เย้
เป็นยังไงบ้างคะ ถ้ารักใครชอบใครก็อย่าลืมโหวตด้วยนะอ๋อแล้วก็เสื้อริต้าคิทแคท7 Robux นะฝากไปซื้อกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ทางเรายังไม่ได้บอกใครนะคะ
บอกว่าอะไรอุ้ยตื่นเต้นพี่ริต้าเพิ่งรู้เหมือนกัน ทางเราจะบอกอะไรคะ
ว่าพอจบแล้วเราจะพาไปเล่นเรือด้วยค่ะพอคลิปจบไวไป
โอเค พาไปเล่นเรือเฉยเมื่อกี้จบแล้วไวไป <laughs> ตามมาค่ะ โอ้งงมาก คลิปจบเร็วไปนะคะ เลยต้องพาอะตอมงงเลยนะคะ อันนี้คือนอกสคริปต์นะคะน้องบอกว่าคลิปจบไวไปก็เลยเดี๋ยวพาไปแล่นเรือนะคะ ในขณะที่พี่ริต้าเนี่ยง่วงนอนมากอยากจะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ โอเคไม่เป็นไรค่ะคลิปจบไวไปโอเค ไปก็ไปค่ะ ไปด้วยก็ได้ มีกันอยู่แค่นี้เนาะมาใครจะไปก็ไปนะคะไม่ต้องไปก็ไม่ต้องไปมาเฮ้ยรถนี่ต้องเป็นสีแดงด้วยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปล่องเรือมาหารักบ้านนะแต่ดำดำเฮ้ยไปกันเป็นขบวนพาเหรดกี่เพ้าเลยนะคะนี่นะคะเรากำลังจะไปก่อนนะคะอยู่ดีๆแล้วก็พานางงามสาวงามทั้งหลายนะคะมาล่องเรือมาหารักบ้านนาเฉยเลยปกติคลิปประกวดไม่มีอย่างนี้นะคะแต่ Exclusive ที่คลิปนี้นะคะเพราะว่าคลิปจบเร็วมากงงเหมือนกันแล้วก็ให้พี่ริต้าสร้างเรือให้โอเคอ๋อต้องเรือสีแดงด้วยใช่ไหมฮะนี่ เอาขึ้นเรือไหนอ่ะใครสร้างเอาขึ้นสักเรือ มาลำนี้ก็ได้มานะคะเข็นไปเข็นมาค่ะสร้างรถเข็นได้แล้วขึ้นมาได้เลย
อลินกดท้ายเรือให้หน่อย
กดลูกศรท้ายเรือค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วกดลูกศรท้ายเรือแล้วเย้แค่นี้เราก็นั่งกันไปครบหมดแล้วนะคะนี่แก๊งสาวงามของเรานะคะและนี่คือแก๊งพิธีกรเหรองงมากเอาไปแล้วเร็วมากก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปประกวดแต่งชุดกี่เพ้านะคะประจำวันตรุษจีนนั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรง IG Rita นะคะ IG rita_kitcat นะคะตรงหน้าโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับริต้านั่นเองนะคะก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ6สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะสีแดงเข้ากับธีมตรุษจีนของเรามากเลยนะคะ7 Robux เท่านั้นที่การซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พิริต้าและกิ๊กเขาเขียนชันได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย